สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวภูฟ้าค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ โป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะนี่นะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ นี่นะคะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่ค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมานะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ สอดลอดไปนะคะจับสอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี้นะคะ จับสอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับ เปิดเส้นริบบิ้นมา จับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะ บิดมาแบบนี้ สอดลงไปนะคะ นี่นะดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ นี่นะสอดเข้าไปนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ1เส้นนะขึ้นด้านบนแบบนี้ โค้งมาแบบนี้นะคะนะโค้งมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สอดหน้าเส้นของตัวเอง สอดลงไปในเส้นนะคะด้านล่างนี่ค่ะ นี่นะคะ ใช้นิ้วชี้ดันดันไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดนะคะบนปลายริบบิ้นนะคะกลับไปนะลอด3เส้นไป นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้าม1เส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมานะคะบิดเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ นะดึงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะพอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะพับโค้งมาแบบนี้ นี่นะสอดลงไปนะคะกลีบริบบิ้นเราจะเหลือไม่เยอะนะนี่ค่ะ ไปประมาณนี้ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นนะ เราเหลือไม่เยอะนะคะ เราจะตัดให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะ ให้เหลือพอตัดนะคะ พอสอดนะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือไม่เยอะ จะได้ไม่ต้องตัดทิ้งเยอะนะคะ นะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนได้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวภูฟ้าค่ะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ